เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจบลงกามนิตยังคงนั่งนิ่งเงียบอยู่เป็นเวลานานความคิดสับสนปนสงสัย ในท้ายที่สุดจึงกล่าวขึ้นว่าตามที่ท่านได้กล่าวมาถึงความที่ภิกษุเมื่อยังมีชีวิตอยู่ว่าควรจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้พ้นจากความทุกข์แต่ไม่ได้เอ่ยถึงว่าเมื่อผู้นั้นเสียชีวิตลงและร่างกายได้กลับสู่สภาพของธาตุเดิมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปท่านเพียงกล่าวว่านับแต่นั้นมนุษย์และเทวดาจะไม่เห็นเขาอีกส่วนเรื่องชีวิตนิรันดร์ในสวงสวรรค์เล่าข้าพเจ้าไม่ได้ยินท่านพูดถึงเลยพระศาสดาไม่ได้ตรัสถึงเรื่องเหล่านี้บ้างเลยหรือ พระตถาคตทรงตรัสกลับว่า ดูก่อนภรดาพระศาสดาไม่ได้ทรงตรัสถึงเรื่องเหล่านี้ไว้เลย กามนิตกล่าวต่อว่าถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงทราบเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องนี้มากไปกว่าข้าพเจ้าเลยดูก่อนภรดาพระศาสดาไม่ได้ทรงตรัสถึงเรื่องเหล่านี้ไว้เลย ดูก่อนอนาคาริกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ณป่าประดู่ลาย ในปริมณฑลของกรุงโกสัมพีวันหนึ่ง พระองค์เสด็จออกจากป่าทรงกำใบไม้มาด้วยและทรงตรัสแก่บรรดาสาวกของพระองค์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายใบไม้ที่อยู่ในมือเรากับใบไม้ที่อยู่ในป่าด้านโน้นฝั่งไหนมีจำนวนมากกว่ากันเหล่าสาวก็กล่าวตอบทันทีว่าใบไม้ที่อยู่ในป่าด้านโน้นย่อมมีมากกว่าพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปมาดั่งใบไม้ที่มีอยู่ในมือเรากับใบไม้ที่มีอยู่ในป่าสิ่งที่เรารู้แจ้งแล้วแต่ยังไม่ได้แสดงแก่พวกท่านย่อมมี มากกว่าที่ได้แสดงแก่พวกท่านแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉะนั้นเหตุใดเราถึงไม่แสดงสิ่งที่เรารู้ทั้งหมด ทั้งนี้เพราะสิ่งที่ไม่ได้แสดงแก่ท่านนั้นไม่ได้นำไปสู่ความละซึ่งกิเลส ความหลุดพ้น ความรู้แจ้ง นิพพาน กามนิตกล่าวต่อว่าถ้าพระองค์ได้ตรัสเช่นนั้น ก็คงจะเป็นเพราะทรงนิ่งไว้ด้วยเจตนาเพื่อไม่ให้เหล่าสาวกเกิดความท้อถอย ในการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นดังที่ท่านได้อธิบายไว้ว่าภิกษุผู้หลุดพ้นจากบาปทั้งสิ้นแล้วนั้นย่อมจะต้องบรรลุถึงความดับสูญสิ้นจากโลกนี้ไม่วงเวียนกับการเกิดอีกหากพระศาสดาทรงมีสิ่งที่จะแสดงจะทำให้เกิดความยินดีแก่ผู้ฟังแล้วดังเช่นว่าหากทรงทราบว่าภิกษุซึ่งชนะทุกข์ทั้งหลายเมื่อเสียชีวิตแล้วจะได้รับความสุขตลอดไปพระองค์คงจะไม่ทรงนิ่งอยู่เช่นนั้นเพราะคำบอกกล่าวดังนี้ย่อมจะเป็นแรงกระตุ้น และช่วยให้สาวกมีกำลังใจตั้งหน้าปฏิบัติด้วยความเพียรอย่างเต็มที่ ดูก่อนภรดาหากพระศาสดาไม่ได้ทรงชี้แนะ ให้ถือการดับทุกข์เป้าหมายสูงสุดแห่งความเพียรแต่ทรงเลือก ให้เรื่องการมีชีวิตที่มีความสุขอันไม่มีที่สิ้นสุด ในสวรรค์มาเป็นเป้าหมายอันประเสริฐแล้วเหล่าสาวก็ย่อมยินดีและจะยึดติดใจอยากให้ได้มาซึ่งความสุขภายหน้าในสวรรค์ เมื่อเป็นแบบนี้จะเป็นการสร้างความอยากให้เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวหรอกหรือเพราะในขณะที่พวกเขามุ่งหวังความสุขในชาติหน้ายิ่งมีความอยากได้มากเท่าใดก็ย่อมจะต้องวงเวียนในการเกิด ในวัฏสงสารแห่งโลกนี้นานขึ้นเท่านั้น กามนิตกล่าวว่าข้อนี้ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นอันตรายดังที่ว่ามาแต่ข้าพเจ้ากลับเห็นว่าการที่สงฆ์ไม่แย้มพรายเรื่องสวรรค์ จะเป็นอันตรายร้ายแรงยิ่งกว่าเพราะจะเป็นการบั่นทอนความเพียรพยายามตั้งแต่เริ่มต้นจะมีสาวกใดที่จะยอมบำเพ็ญด้วยความเพียรพยายามเต็มความสามารถเพียงเพื่อจะเอาชนะความทุกข์ทั้งหลายถ้าสาวกผู้นั้นไม่ทราบว่าผลตอบแทนในภายหน้านั้นจะเป็นความสุขที่เป็นนิรันดร์หรือจะเป็นการดับสูญไม่เกิดขึ้นอีก ดูก่อนภรดาถ้าเรื่องจะเป็นดังต่อไปนี้ท่านจะคิดอย่างไรหากว่าไฟกำลังไหม้บ้านแล้วคนงานวิ่งเข้าไปปลุกเจ้านายแล้วบอกว่าลุกขึ้นรีบหนีไปเสียไฟกำลังไหม้บ้านขณะนี้หลังคากำลังจะถล่มลงมาแล้ว ท่านคิดว่าเจ้านายคนนี้จะตอบออกมาหรือว่าเจ้าออกไปดูข้างนอกว่ามีฝนตกหรือไม่มีพายุหรือไม่หรือเป็นวันข้างขึ้นหรือไม่ถ้าฝนไม่ตกพายุไม่มีหรือเป็น วันข้างขึ้นข้าจึงจะออกกจากบ้าน หากเจ้านายกล่าวออกมาดังนี้ท่านจะไม่คิดหรือว่าเรื่องที่คนงานที่ซื่อสัตย์ พยายามเตือนถึงอันตรายแก่ชีวิตนั้น เจ้านายกลับฟังเป็นอย่างอื่น กามนิตตอบกลับว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าได้แต่ตอบว่า คงจะไม่มีผู้ใดตอบกลับเช่นนั้นพระตถาคตทรงกล่าวว่า ดูก่อนอนาคาริกบัดนี้ตัวท่านเองก็เปรียบได้กับมีเพลิงโหมอยู่รอบศีรษะเพราะบ้านของท่านกำลังถูกไฟไม่ส่วนบ้านอะไรนะหรือบ้านที่ว่าก็คือโลกนี้เองส่วนถูกไฟอะไรไม่อยู่หรือก็คือไฟแห่งความอยาก ความเกลียด ความหลงโลกนี้กำลังถูกไฟกิเลสเผาผลาญอยู่ถูกห่อหุ้ม ด้วยควันไฟโลกสะเทือนไปถึงด้านใน เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงตอนนี้กามนิตก็มีอาการสั่นเทิ้มนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่แล้วจึงกล่าวด้วยเสียงกระด้างแต่สั่นอยู่บ้างว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญถึงอย่างไรข้าพระเจ้าก็ไม่พอใจอยู่ดีที่พระศาสดาไม่เอ่ยถึงเรื่องความสุขอันเป็นนิรันดร์บนสวรรค์นี้เลยทั้งนี้เนื่องด้วยความคิดและความเพียรพยายามของมนุษย์โดยธรรมชาติแล้วมีแนวโน้มที่จะมุ่งหาความสุขและความเพลิดเพลินทางใจหากไม่มีสิ่ง อันเป็นที่น่ารื่นรมย์เป็นความหวังที่รออยู่ก็จะไม่ก่อให้เกิดความพยายามพระตถาคตกล่าวตอบว่า ดูก่อนอนาคาริกทำนองเดียวกันกับเด็กน้อยไร้เดียงสาคนหนึ่งเด็กคนนี้รู้สึกปวดฟันระบมไปหมด จึงรีบไปหาหมอให้ช่วยให้ตนรู้สึกสุขสบายแทนความเจ็บปวดที่มีอยู่นี้ด้วยแต่หมอตอบว่าความรู้ความสามารถของหมอที่มีอยู่ก็คือการถอดถอนเหตุแห่งความเจ็บปวดนี้เท่านั้นเด็กน้อยผู้เอาแต่ใจกลับตอบว่าข้าพเจ้าทนความเจ็บปวดนี้มานานแล้วยังไม่ถึงเวลาอีกหรือที่ตนควรจะได้รับความสุขมาแทน ดังนั้นเด็กน้อยจึงวิ่งออกไปหาหมอคนอื่น ที่เป็นนักลวงหลอกแล้ว ขอให้หมอช่วยเปลี่ยน จากความเจ็บปวด ให้เป็นความสุขสบายแทนหมอผู้ที่เป็นนักลวงหลอก ตอบว่าตนถนัดในงานนนี้อยู่แล้ว หลังจากรับเงินจากเด็กน้อย จึงเอานิ้วของตนไปแตะที่ฟันของเด็กน้อยแล้ว ใช้วิธีล่อลวงให้เด็กมีความคิดความรู้สึกว่าความเจ็บนั้นหายไปมีความสุขเข้ามาแทน เด็กคนนั้นจึงกลับบ้านด้วยความสุขสบายแต่หลังจากนั้นไม่นานความสุขสบายนั้น ก็ค่อยๆหายไปความเจ็บปวดทรมานก็กลับมาอีก ทั้งนี้เพราะเหตุใดหรือก็เพราะต้นเหตุแห่งความเจ็บปวดยังไม่ได้ถูกถอนออกไป ดูก่อนอนาคาริกแต่ถ้าสมมติว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นผู้มีความคิดไปหาหมอผู้มีความรู้ความชำนาญที่แท้จริง หลังจากที่หมอได้ตรวจดู ก็ต้องหาสาเหตุว่าความเจ็บปวดเกิดจากสาเหตุใดแล้ว จึงลงมือรักษาจากต้นเหตุนั้นในตอนท้ายเด็กน้อยผู้นี้ก็จะหายจากความเจ็บปวดทรมานนี้ ทั้งนี้เพราะต้นเหตุแห่งความเจ็บปวดนี้ได้ถูกกำจัดออกไปแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าจบเรื่องที่ยกขึ้นมาเปรียบเทียบกันแล้ว กามนิตก็นั่งนิ่ง อึ้งด้วยความอัดอั้นตันใจ เพราะไม่ยอมรับว่าตนเป็นเหมือนเด็กน้อยไร้เดียงสาตามที่พระองค์ทรงยกขึ้นมาแต่จนปัญญาที่จะหาเหตุขึ้นมาโต้ตอบได้มีความรู้สึกอยากจะร้องไห้แต่เมื่อปรับอารมณ์ได้ จึงถามขึ้นด้วยเสียงที่เบาว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญจากเรื่องที่ท่านกล่าวมาทั้งหมดนี้ท่านได้ยินมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเองหรือพระพุทธเจ้าทรงแย้มพระสวนที่ยากที่จะได้เห็นแล้วตรัสตอบว่า ดูก่อนพระราดาเราบอกไม่ได้ว่าได้ยินมามาจากพระศาสดาเอง เมื่อกามนิตได้ฟังดังนี้ก็เกิดความโล่งใจดวงตาเป็นประกายและอุทานขึ้นมาด้วยเสียงดังว่าอย่างที่คิดไว้เลยข้าพเจ้านึกอยู่แล้วว่า ต้องไม่ใช่ถ้อยคำของพระศาสดาแต่มาจากความเข้าใจจากท่านผู้เจริญเองด้วยสำคัญผิดคิดว่าเป็นอย่างนั้นใครๆก็คิดเช่นนี้ว่าพระธรรมเทศนาของพระองค์นั้นก่อให้เกิดปิติสุขทั้งในเบื้องต้นทั้งในท่ามกลาง และในบั้นปลายอย่างไรก็ตามในอีก สองถึงสาม สัปดาห์นี้ข้าพเจ้าก็จะได้เข้าเฝ้าพระศาสดาอยู่แล้ว และจะรับพระธรรมจากพระองค์โดยตรงเพื่อความหลุดพ้นและท่านผู้เจริญก็จะได้เข้าเฝ้าด้วยเช่นกัน แล้วรับพระธรรมอันแท้จริงที่ถูกต้องตัวท่านผู้เจริญจะได้เปลี่ยนความคิดความเข้าใจอันเฉยชัยแต่ตอนนี้ข้าพเจ้ารู้สึกดึกมากแล้ว เรามานอนพักผ่อนกันเถิด ตามประสงค์ท่านเถิด พระพุทธเจ้าทรงตรัสด้วยความเมตตาแล้ว เอนองค์ลงบรรทมตะแคงเบื้องขวาในลักษณะสีหไสยาสน์พระหัตถ์ขวาหนุนพระเศียรพระบาทซ้ายซ้านพระบาทขวาทรงกำหนดเวลาที่จะตื่นบรรทมแล้ว เข้าสู่การบรรทมตามปกติ